มือใหม่อย่าเพิ่งซื้อรถเบนซ์มือสองถ้าคุณดูคลิปนี้ไม่จบแต่ถ้าหากว่าคุณดูคลิปนี้ให้จบคุณจะพบกับทางออกในการซื้อรถเบนซ์มือสองของคุณแล้วมันจะช่วยทำให้คุณนั้นประหยัดเงินประหยัดเวลาใช้รถเบนซ์ในฝันอย่างมีความสุขและก็ภาคภูมิใจ วันนี้ผมวินคาจะมาให้ความรู้เพื่อช่วยทำให้คุณนั้น รู้ว่า ขับรถเบนซ์แล้วจะต้องใช้เงินอะไรบ้าง น้ำมันเครื่องครั้งหนึ่งประมาณ สี่พัน บาท น้ำมันเกียร์ เกียร์จุดเก้าหรือว่าเกียร์เจ็ดสปีดนะ ครั้งหนึ่งเปลี่ยนครั้งหนึ่งประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท น้ำมันเฟืองท้าย เปลี่ยนครั้งหนึ่งประมาณ สองพัน บาท น้ำยาคูลแลนต์ หรือว่าน้ำยาหม้อน้ำ เปลี่ยนครั้งหนึ่ง ถ้าเปลี่ยนทั้งระบบเนี่ย ว่ากันน่ะ สิบลิตร ก็จะใช้เงินประมาณสัก แปดพัน ถึง เก้าพัน บาทเพราะลิตรหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ฐานกรองน้ำมันเครื่อง ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ปั๊มน้ำ ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท วาล์วน้ำเครื่องยนต์เบนซิน เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ หรือ เอ็ม สองเจ็ดสี่ ประมาณ เก้าพันห้าร้อย บาท วาล์วน้ำ ของเครื่องยนต์ดีเซล โอ เอ็ม หกห้าหนึ่ง ก็ประมาณ ห้าพัน บาท กรองน้ำมันเครื่อง ของดีเซลประมาณ สี่พันห้าร้อย บาท สายพาน ประมาณ สามพันห้าร้อย บาท กรองอากาศประมาณ สองพัน บาท อ่ะกรองอากาศหรือว่ากรองแอร์นะ ประมาณ สองพัน บาท กรองน้ำมันเครื่องเครื่องยนต์เบนซิน ประมาณ เก้าร้อย ห้าสิบ บาท กรองอากาศเครื่องยนต์ ก็ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท กระปุกพักน้ำ ประมาณ สามพันห้าร้อย บาท ลูกหมากกันโคลง ซ้ายขวาประมาณ ห้าพัน บาทก็คือข้างละ สองพันห้าร้อย ยางแท่นเครื่อง สามพันแปดร้อย สามพันแปดร้อย ซ้ายขวาก็ประมาณ เจ็ดพันหกร้อย บาท ยางแท่นเกียร์ ใช้หนึ่งลูกก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท และนี่ก็คือ เฟืองแคมชาร์ปหรือว่าเฟืองแอดวานซ์ที่อยู่ในเครื่องยนต์เบนซิน เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ หรือ เอ็ม สองเจ็ดสี่ ถ้ามีปัญหาในส่วนของเฟืองสึก ก็โดนไปอีกประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาท ฟังให้ดีได้ฟังให้เสียนะ และอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญ สำหรับ เกียร์อัตโนมัติเจ็ดสปีดหรือว่าเกียร์เจ็ดเก้า เกียร์สลิป เกียร์วืดเกียร์หน่วง ต้องโดนไปอีกเพจเกียร์ประมาณ สี่หมื่น บาท หน้าตาแบบนี้ และยังมี อะไร อื่นๆอีกมากมายที่คุณต้องรู้ก่อนซื้อรถเบนซ์มือสอง